นิสัยผู้หญิงที่ไม่อยู่ในสเปคของผู้ชาย สาวโสดทั้งหลายน่าจะเคยถามตัวเองอยู่บ้างใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมเราถึงยังโสดอยู่ ทั้งๆที่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่ทำไมหนอถึงยังไม่มีคนรู้ใจสักที เอาเข้าจริงๆแล้ว เราอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้เราไม่เป็นที่สนใจของหนุ่มๆก็ได้นะคะ วันนี้ PRvariety คอนเทนต์ดีๆสำหรับผู้หญิง ชวนสาวๆมาลองดูสิคะว่ามีนิสัยอะไรกันบ้าง 1. สาวช่างเมาส์ เราเข้าใจค่ะว่าเรื่องเมาส์กับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กัน แต่ในสายตาของผู้ชาย นิสัยช่างเมาส์แบบนี้แหละ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นประเภทผู้หญิงไร้สาระทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงที่เขาคุยอยู่ด้วยนั้น เป็นพวกขี้อิจฉา มองโลกในแง่ร้าย จนผู้ชายทั้งหลายเกิดอาการเบื่อที่จะต้องมานั่งฟังเรื่องไร้สาระ ถึงขั้นอาจเบื่อหน้าหนีเลยก็ได้นะคะ 2. สาวขี้แยเกินกว่าเหตุ เราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่า ระหว่างผู้หญิงอ่อนแอกับผู้หญิงขี้แยไม่เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงอ่อนแอจะทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากที่จะปกป้อง ในขณะที่ผู้หญิงขี้แยจะทำให้ความรู้สึกน่าเบื่อรำคาญ ใจจริงก็อาจจะอยากปกป้องคุณอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ให้มานั่งฟังเสียงร้องไห้บ่อยๆ รับรองเลยค่ะว่าไม่นานเขาจะต้องประสาทกินแน่ๆ 3. แต่งตัวนานเป็นชาติ เข้าใจนะคะว่าสาวๆอยากที่จะดูดีในสายตาชายหนุ่ม จะออกไปเดททั้งทีก็ต้องพิถีพิถันกันหน่อย แต่บางครั้งถ้าความพิถีพิถันมีมากจนเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เชื่อค่ะว่าเขาน่ะรอคุณได้ แต่คุณเองก็ไม่ควรปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายรอตลอด ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนแต่งตัวนาน บางครั้งอาจจำเป็นที่จะต้องเผื่อเวลาไว้บ้างนะคะ ขนาดเรานัดเพื่อนแล้วต้องเป็นฝ่ายรอเพื่อนเรายังเบื่อเลย นับประสาอะไรกับผู้ชายที่จะต้องรอเราแต่งตัวทุกครั้งจริงไหมล่ะคะ 4. ทำตัวติดแฟนอย่างกับฝาแฝด บอกให้รู้ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงที่ทำตัวติดเป็นปาท่องโก๋ ยิ่งถ้าสถานะคุณไม่ใช่แฟนเขาด้วยแล้ว ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะต้องตามจิก ติดสอยห้อยตามเขาไปทุกที่ เพราะมันทำให้เขารู้สึกขาดอิสระ และเพราะคุณเข้ามายุ่งกับชีวิตของเขามากจนเกินไป และเมื่อเขารู้สึกว่าโดนล้ำเส้น เมื่อนั้นเขาก็จะตีตัวออกห่างคุณไปโดยปริยาย สาวๆทั้งหลายเช็คดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายเหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีเห็นทีว่าต้องรีบเปลี่ยนนิสัยคุณแล้วล่ะค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ